สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง NongYhok Mobile นะคะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอ เปลี่ยนบอดี้ เปลี่ยนแบต <laughs> Oppo A52020 เนาะ อันนี้คือเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะคะอันนี้ การติดก็ตามนี้เลยตาม ก็คือฝาหลังนี่ผ่ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ คือถ้าไม่เปลี่ยนบอดี้ก็คือมันจะลงไม่สนิทอ่ะเนี่ยค่ะ เครื่องมันงอแอ่นอย่างนี้เลยอ่ะ นี่นะคะ คือแอ่นเป็นเรือเลยแล้วใส่จอมันก็จะลงไม่สนิทเนาะจะทำให้แตกง่ายนะคะ อันนี้ลูกค้าจะเปลี่ยนแนะนำลูกค้าเปลี่ยนบอดี้ด้วยเนาะ อันนี้เขาเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตนะคะ โอเค เราถอดแพรตรงนี้ออกก่อนเนาะ เพราะแพรตรงนี้มันจะมีแพรสแกนลายนิ้วมืออยู่ตรงนี้นะคะ ต้องเอากิ๊บนี้ออกก่อนนี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือจะเป็นแพรสแกนลายนิ้วมือ ทีนี้เราก็มาถอดน็อตเลยนะคะ บอดี้แอนจนแบบโก่งอย่างนี้เลยอ่ะ ก็เลยแนะนำลูกค้าเปลี่ยน บอดี้ไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นก็ลงไม่สนิทก็จะแตกง่ายอีกเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนบอดี้ด้วยมันก็จะได้ลงสนิท จอรุ่นนี้ก็ใส่ได้หลายรุ่นนะคะ A52020 C3 Realme C3 เนาะ A92020 Realme 5i อย่างเงี้ยค่ะ ใส่ด้วยกันได้ทั้งหมดเลย น็อตก็เยอะเยอะ นี่ค่ะ อันนี้น็อตจอเขาถอดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ยิ่งเอาฝาหลังออกก็ยิ่งโก่ง นี่เราเอา บอดี้ออกก่อน นี่จะเป็นบอดี้เนาะ ตัวที่ส่วนจอที่อยู่ก็คือจะเป็นเคสกลาง อันนี้ทัชซิม ว่าดึงไม่ออก ลืมถอดทัชซิม โอเคทัชซิมออกก่อน โอเค นี่ค่ะ แล้วยิ่งเอาเคสหลังออกก็ยิ่งเนี่ย ยิ่งแอ่นยิ่งงอเลยอย่างเงี้ย มันก็เลยใส่จอใหม่ไม่ได้นะคะ แบตก็บวมด้วยนะคะ นี่ แบตก็เริ่มบวมแล้ว อันนี้ตัวหน้าจอหลุดอยู่แล้วนะคะ คือมันงอจัดจนจอเนี่ยหลุดออกมาเองเลยนี่พอถอดจอออกก็ยิ่งงอเห็นได้ชัดเนี่ย ตรงนี้เพราะว่ามันแตกเนี่ย พอมันแตกมันจะหักอย่างนี้นะคะเนี่ย บอดี้เคสข้างล่างมันหักเนาะ อันนี้เราเปลี่ยนบอดี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาย้ายจอย้ายอะไรใส่นี่ อันนี้ที่เราเตรียมมาก็คือจอนะคะ แล้วก็แบต แล้วก็บอดี้ บอดี้สีขาวไม่มีลูกค้าเลือกว่าสีดำนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นการย้ายบ้านเนาะ <laughs> ย้ายบ้านของ oppo นะคะ เป็นการย้ายบ้านของ oppo นะคะรุ่นนี้ อันนี้เราจะย้ายจากส่วนตูดก่อนเนาะ ส่วนตูดด้านล่างอันนี้นะคะ อันนี้พวกนี้เราต้องเลาะย้ายออกไปให้หมดนะคะ อันนี้ แล้วมอเตอร์สั่นเนาะ เนี่ยเราหายไปไหน อันนี้จะเป็นตัวส่วนของมอเตอร์สั่น ในส่วนของบอร์ดนะคะ อันนี้ด้านข้างที่เราเห็นนี่ก็คือจะเป็นตัวปุ่มเนาะ ฝั่งนี้จะเป็น เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ส่วนนี้จะเป็น power ปิดเปิดนะคะ คือต้องค่อยๆย้ายออกทุกอย่างเลย แต่ก็พวกนี้จะย้ายง่ายกว่าพวก iPhone มันจะจุกจิกค่อนข้างที่จะเยอะกว่านี้ นะคะ อันนี้ก็ย้ายไม่ค่อยยาก อันนี้ต้องค่อยๆเบาๆนะคะ เพราะว่าเพมันบางเดี๋ยวมันขาดได้ ต้องค่อยๆเลาะไป เพราะนี่เขาติดกาวไว้อยู่นะคะ พวกกาวสองหน้า แพปุ่ม เหลือสวิตช์ปิดเปิด วันนี้ถ่ายตอนเย็นแล้วนะคะวันนี้ นี่ค่ะ ในส่วนของกล้อง อันนี้ก็จะเป็นลำโพงหน้าเนาะ ย้ายให้ดีย้ายให้หมดนะ ค่อยๆย้ายอย่าทำเพขาดนะ ถ้าเพขาดเดี๋ยวลำโพงหน้าไม่ดัง ลำโพงหน้าก็จะเป็นตัวสนทนาปลายทางปลายสายเนาะ เวลาเขาพูดมาก็จะเป็นตัวนี้เป็นตัวรับสัญญาณ นี่ค่ะ ค่อยๆย้ายมาให้หมดนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่บอร์ดลงไปได้เลย นี่จะเป็นตัวบอร์ดของเขานะคะ ตรงนี้ก็จะมีน็อตล็อกบอร์ดตัวหนึ่งด้านบน ตัวกล้องหน้ากล้องหลัง กล้องหลังตัวนี้ก็มีค่อนข้างหลายตัวนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสัญญาณเนาะ สายสัญญาณ อันนี้เราต้องค่อยๆใส่นะคะ นี่จะเป็นแพรต่อ แผงตูดเข้ากับบอร์ด แพรบอร์ดบนบอร์ดล่างนะคะตัวนี้ อันนี้ตัวพลาสติกเนาะ ที่รองแบต นี่เราก็ต้องย้ายลงไปด้วย ทีนี้เราย้ายทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็มาสำรวจนะคะว่าเราลืมย้ายตรงไหนบ้างหรือเปล่านะคะนี่ก็คือย้ายออกหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยยิ่งถอดออกก็ยิ่งงอคิดดูถ้าเราพยายามอัดจอลงไปเนี่ยมันก็จะเสียจอเนาะนี่นะคะ ยิ่งถอดออกยิ่งเปลือยก็ยิ่งงอเป็นเรือเลย ทีนี้เราก็มาใส่ช่วงล่างเนาะ ช่วงลำโพงล่างต้องสังเกตให้ดีนะคะว่า แผงมันเกยหรือเปล่านี่ ต้องเสียบด้านข้างก่อน ใส่เสร็จแล้วช่วงล่างก็ใส่ลำโพงได้เลยค่ะ ใส่ลำโพงใส่น็อตเลย อันนี้เรามาทาบดูก็ได้นะเพราะว่ามันมีน็อต ด้านนอกกับด้านในอันนี้จะเป็นของตรงนี้ เวลาเราใส่น็อตไม่ตรงเดี๋ยวเราจะใส่ตัว จากข้างนอกไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องทาบหน่อยเผื่อหลงตำแหน่งกัน เพราะน็อตค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ก็ต้องใส่ให้มันลงร่องให้ดีนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเราปิดฝาหลังมันไม่ลงพอปิดฝาหลังไม่ลงเราไปไล่บีบเดี๋ยวสัญญาณเครื่องมันจะหายนะคะ สายพวกนี้ขาดไม่ได้เลยถ้าขาดนี่สัญญาณไม่มานะ โอเคเสร็จแล้วก็ เทสจอได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นตัวหน้าจอค่ะ หน้าจอก็ที่บอกไปเมื่อข้างต้นเนาะว่าใส่กับรุ่นไหนได้บ้างนะคะ A52020 A92020 แล้วก็ Realme C3 Realme 5i นะคะใส่ด้วยกัน รุ่นนี้ใส่ค่อนข้างที่จะเยอะหลายรุ่นเลย นี่จอเวลาใส่จอก็ทาบให้ดีลงให้สนิทนะถ้าลงไม่สนิทเดี๋ยวเวลาไปใส่แบตแบต ไปทับ แพจอกระเด้งออกพอแพจอเด้งปุ๊บเนี่ย ก็จะทำให้จอภาพไม่ติด เพราะว่าตอนที่เราลองเราเทสอย่างเงี้ยใช้งานได้แต่เวลาประกบฝาหลังลงไปปุ๊บเนี่ยประกบฝาหลังแบตมันก็จะแน่นลงไปอีกเนาะพอแบตแน่นลงไปก็จะไปกดตรงนี้เด้งขึ้นมาก็จะทำให้จอไม่ติดได้นะคะ นี่ อันนี้แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็จะใช้เป็นงานมก.เนาะ เพราะว่าข้างนอกแบตแท้จากศูนย์ไม่มีจำหน่ายเนาะนอกจากว่าเราจะต้องเข้าไปซื้อในศูนย์เท่านั้นนะคะ โอเค ลองเทสก่อนนะคะ ใส่เรียบร้อยแล้วก็ลองเทสดู ปุ่มพวกนี้เราไม่ได้เอากาวสองหน้ามาติดมันก็เลยจะขยื่นหน่อย โอเค ตำแหน่งปุ่มนี้เราใส่ให้ลงให้สนิทเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่เคสลงไปเดี๋ยวมันจะไปทับ อันนี้มันติด นี่รอเครื่องบูต ทีนี้เรามาดูตัวเลนส์นะคะ ตัวเลนส์เนี่ยก็คือใช้อันเก่าได้เนาะ นี่ อันเก่าก็ดันออกมาเลย นี่ ลองไม่ได้อีกแล้ว ลูกค้าให้รหัสมาไม่ถูก โอเค งั้นเราก็ประกอบไปเลยแล้วให้ลูกค้าไปเทสเองนะ เพราะว่า3เจ้าวันนี้ให้รหัสเราไม่ถูกสักคนเลย นี่นะคะ พวกปุ่มข้างต้องบีบลงให้ดี เห็นไหมเนี่ย <laughs> เราก็ลองอยู่เห็นไหมมันหลุดเอง นี่กำลังจะขนาดยังไม่ได้ประกบหลังเลยนะ นี่คือจอหลุดแล้ว ต้องถอดแบตเตอรี่ออกใส่ใหม่ กรณีอย่างนี้มันเกิดขึ้นได้ตลอดนะคะ เราต้องเทสให้ดี อันนี้ประกบเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็อ๋อปุ่ม <laughs> กำลังจะประกบเลยปุ่มไม่ได้ใส่ ปุ่มนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นลูกยางของตัวเครื่องเดิม เปลี่ยนใช้ปุ่มเดิม ปุ่มใหม่ ปุ่มใหม่ส่วนมากลูกยางมาไม่ค่อยเท่ากัน ปุ่มมันก็จะแข็งกว่านะ จะได้เข้าสีเนาะ ถ้าไปใส่สีเดิมในสีไม่เข้ากัน
รถไปไหน ขอตังค์ อะไรซุป อะไรอยู่อ่ะ
โอ้แน่นกว่า
ตังค์เหรอ เอาเท่าไหร่200 คนนะ
โอเค ลองประกบดูก่อนนะคะว่าปุ่มที่เปลี่ยนกดดีหรือเปล่า อันนี้หน้าจอเราแยกออกได้เนาะเพราะว่าหน้าจอเรายังไม่ได้ติดกาวนะคะ ปุ่มสู้ปุ่มเดิมไม่ได้ กดไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แข็งใช้ปุ่มเดิมดีกว่าเนาะ เหมือนยัดใส่กับแถบ ลองอีกรอบหนึ่งเนาะ เมื่อกี้เหมือนมันแข็ง ได้อยู่ อันนี้ตัวเล่นเราต้องใส่น็อตก่อนเนาะ ไม่งั้นมันจะไม่อยู่เนาะ อันนี้เลนเราใช้ชุดเดิมได้นะคะ
เหลือให้
โอเค อันนี้รหัสเราไม่สามารถลองได้ ปุ่มใช้ได้อยู่เนาะ ทีนี้ก็เหลือแต่ตัว สแกนลายนิ้วมือเนาะ สแกนลายนิ้วมือนี้ก็คือไม่สามารถเปลี่ยนได้นะ เพราะว่าตัวเครื่องมาสีขาวก็ต้องเป็นสีขาวเหมือนเดิม ปุ่มสแกนก็จะเป็นลูกครึ่งแล้วทีเนี้ย ปุ่มสแกนต้องค่อยๆเอาออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแตกได้เนาะ นี่ค่อยๆเลาะกาวก่อน โอเค ปุ่มสแกน อันนี้ก็คือจะลงไม่สนิทเราต้องมาเลาะเอากาวเก่าออกก่อนเพราะว่ามันหนาเนาะ ถ้าหนามากๆก็จะใส่ไม่สนิท นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวแฟลตตัวนี้ รูแฟลต เก็บมาใส่เหมือนเดิม อันนี้คือจะเป็นการย้ายทุกอย่างเลยนะคะ เป็นการย้ายบ้านย้ายทั้งหมดเลย อันนี้ติดกาวนิดนึงนะคะ อันนี้ป้ายกาวไว้หน่อยนึงละ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่แพรสแกนได้เลย ใส่ที่ล็อก ใส่น็อต นี่ค่ะ โอ้ เหมือนซื้อเครื่องใหม่เลย นี่นะคะก็จะประมาณนี้ ตัวตะแกรงลำโพงหน้าอย่าลืมนะคะนำกลับมาใส่ด้วยค่ะ อันนี้ลองอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ารหัสลูกค้าให้มาไม่ถูกนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็มาติดกาวหน้าจอแล้วก็ฝาหลังเนาะ อันนี้โอ้ยตัวตะแกรงลำโพงหน้า ของเขาไม่มีมา นี่ค่ะเครื่องเดิมเขาไม่มีมาดูจากร่องรอยนี่นะคะฝุ่นมันลงอยู่แล้ว ไม่มีมาก็ไม่มีใส่ให้นะเพราะว่ามันมีมากับมันแค่ชิ้นเดียวนะ นี่ค่ะ ของหน้าร้านที่มีก็แถมให้ลูกค้าเจ้าอื่นไปหมดแล้ว โอเคงั้นเราก็มาติดกาวเลยค่ะ ติดกาวหน้าจอติดกาวฝาหลังก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะเพราะว่าลองอะไรไม่ได้เลยรหัสไม่ถูกนะคะ นี่ค่ะ กาวฝาหลัง กาว นี่ดึงยาวไปหน่อย สแกนหลุดเลย พอดีกาวมันยังไม่แห้งเนาะ เดี๋ยวเราประกบไว้เดี๋ยวมันแห้งมันก็จะเข้าที่ นี่ค่ะ รัดหนังยางหน่อย อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมีแต่รอกาวแห้งค่อยถึงจะติดฟิล์มได้เนาะ ตอนนี้ก็ ถาดซิมก็จะเป็นลูกครึ่งหน่อยนะ เพราะถาดซิมเป็นสีขาว นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตเปลี่ยนฝาหลังเนาะเปลี่ยนบอดี้ Oppo A52020 ค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นผลงานนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เพจร้าน NongYhok Mobาย ด้วยนะคะกดติดตามทั้ง YouTube ทั้งเพจร้านได้เลยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย